อะไรจะกันนักกันหนาไอ้สมาธิพวกนี้มันเป็นสมาธิ มิจฉา สมาธิใช่ไหม วิริยะกับสมาธิจึงเป็นเพื่อนที่ถ้าคบแล้ว ต้องระวังตัวเมื่อเราคบเพื่อนบางคนเนี่ยนิสัยมันไม่ดี มันมีคดีติดตัวมันเสพยาอะไรเนี่ยเราคบเพื่อนบางคนต้องระวัง มันช่างปากจัดนินทาหาเรื่องคนเดียวมันหาศัตรูมาให้เราด้วยนะ <laughs> มันมีศัตรูคนเดียวไม่พอเราไปนั่งอยู่ด้วยคนที่เป็นศัตรูเขาเลยพลอยเกลียดเราไปด้วยอะไรเงี้ย งั้นเหมือนกันมิจฉากับวิริยะสมาธิกับวิริยะเนี่ยถ้าใช้ดีในทางกุศลก็ส่งเสริม ถ้าใช้ในทางร้ายก็ร้ายตาม นะ หนักแน่นทำความชั่วอย่างมีสมาธิมันจะหนักแน่นขนาดไหนใช่ไหม ส่วนสตินั้น เขาบอกว่าเป็นคนซื่อสัตย์เที่ยงตรงไม่แปรปรวน ถ้าทำงานเมื่อไหร่แล้วไปต้องทำกุศลอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีวันเจือด้วยบาปเด็ดขาด เว้นแต่เขาจะไม่เกิด เมื่อเขาไม่เกิดก็ต้องอุปมาว่าหลับไปแหละ ออกคุณชนามติหลับเสีย ไม่เฝ้าประตูไม่เฝ้าประตูผัสสะมีมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วทีนี้ ปรมัตถ์เกิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้ว ฝ่ายไอ้เจ้าหนึ่งสองคนกับนู่นตามเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วทีนี้กรรมฐานมันจะเหลืออะไรล่ะ เห็นไหมนั่นเป็นกรรมแถไปแล้ว เพราะฉะนั้นสภาวะที่ปรากฏอย่าไปหลงไหลอย่าไปติดใจกำหนดรู้ลงไปเลยว่าเป็นปรมัตถ์หนึ่งหนึ่งเป็นรูปนามไตรลักษณ์อย่างนี้โยมเอ้ยเพื่อที่จะหลุดพ้นจากการปรุงแต่งทั้งปวง เข้าสู่นิพพานซึ่งเป็นภาวะสงบเย็นไม่ปรุงแต่ง ใดๆ เขาบอกว่าให้พูดครึ่งชั่วโมงวันนี้เลยมา6 นาทีเนี่ย <laughs> คำว่าคงเข้าใจนะเนาะ ใครคิดว่าฟังแล้วเข้าใจ ยกมือขึ้น ใครคิดว่ายังไม่เข้าใจเลย ช่วยเทศอีกสักครั้งนึงเถอะอะไร อันนี้ต้องไปฟังส่วนตัวแล้วทั้งนั้นนะ พอสมควรแก่เวลาจะได้ไม่รบกวนเขานะ ในที่สุดเนี่ยขอ พูดด้วยใจจริงเลยนะไม่อยากพูดตามประเพณีเพราะว่า
ในโอกาสที่จากลากลับไปบ้าน จะได้เป็นอนุสรณ์สติเตือนใจในการรักษาตน ให้มีความเจริญไปในกุศล ไม่ตกต่ำไปในฝ่ายอกุศล เพราะบรรดาสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่มีอะไรเกินไปกว่าการถูกอกุศลรุมเร้าให้เราตกต่ำลงทั้งกายวาจาใจ นั่นเป็นความเสียหายสูงสุด มากกว่าการเสียหายทางทรัพย์สินเสียอีก เพราะเสียหายแต่ทรัพย์สินนะเราก็แค่เสียส่วนที่เราไม่ได้ใช้จ่ายเสพสุขเท่านั้น แต่ถ้าหากเราเสียหายทางกายวาจาใจที่เป็นกรรมไม่ดีแล้ว มันไปถึงนรกได้ มันตกอบายได้ไปเป็นเปรตได้อสุรกายเดรัจฉานก็ได้ อันนี้จะน่ากลัวกว่า ท่านทั้งหลาย ชีวิตเนี่ยเป็นของประมาทไม่ได้ น้อยนิดหน่อยแล้วก็รวดเร็ว พุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชีวิตเป็นของน้อยนิดหน่อยรวดเร็ว บุคคลควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ฝนที่ตกหนาเม็ดเนี่ยย่อมทำให้เกิดฟองน้ำฟองน้ำนั้นย่อมตั้งอยู่ไม่ได้นานแม้ฉันใด ชีวิตก็ฉันนั้น น้อยนิดหน่อยรวดเร็ว รอยไม้ที่ขีดลงไปในน้ำย่อมกลับเข้าหากันรวดเร็วแม้ฉันใดชีวิตก็ฉันนั้น หยาดน้ำค้าง ที่อยู่บนยอดหญ้า คันอรุโนไทยแสงอาทิตย์สาดส่องมาในยามเช้า หยาดน้ำค้างนั้นก็จะเหือดแห้งไป รวดเร็วแม้ฉันใดชีวิตก็ฉันนั้น น้อยนิดหน่อยรวดเร็ว บุคคลจึงควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี แม่โคที่เขานำไปสู่ที่ฆ่าทุกย่างก้าวย่อมเดินไปสู่ความตายแม้ฉันใดชีวิตก็ฉันนั้น น้ำที่ไหลบ่ามาจากที่สูง ย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำเพียงทายเดียว ไม่ไหลย้อนคืนขึ้นสู่ที่สูงเลย ฉันใดชีวิตก็ฉันนั้น นับแต่ปฏิสนธิขึ้นในครรภ์แห่งมารดา ย่อมบ่ายหน้าไปสู่ความชราและความตายเพียงทายเดียว บุคคลจึงควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี นี่คำว่าพรหมจรรย์ก็แปลว่า ความดีทุกชนิดกุศลทุกชนิดชื่อว่าพรหมจรรย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อใดที่บุคคลเราตายขึ้นพองมีสีเขียว ญาติทั้งหลายย่อมไม่ห่วงใย ย่อมนำไปทิ้งไว้ในป่าช้า สุนัขบ้าน สุนัขจิ้งจอกหมูหนอน กาแร้งและสัตว์เหล่าอื่นย่อมกัดกินกายนั้น ภิกษุในศาสนานี้ได้ฟังพุทธพจน์แล้ว ย่อมกำหนดรู้ชัดตามความเป็นจริงทีเดียวว่า สรีระที่มีวิญญาณนี้เหมือนสรีระที่ตายแล้วนั่น สรีระที่ตายแล้วนั่นเหมือนสรีระที่มีวิญญาณนี้ ภิกษุพึงละความพอใจในกายเสีย เป็นผู้ไม่ยินดีแล้วด้วยฉันทราคะ ได้บรรลุอมฤตบท สงบ ดับไม่จุติ พุทธพจน์เหล่านี้ชี้สอนกล่าวเตือนภิกษุทั้งหลาย เพื่อให้เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต เพราะชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ครั้นตายไปแล้วก็ไม่ได้มีค่าอะไรมากไปกว่าท่อนไม้และท่อนฟืน ที่เอาไปทำประโยชน์อื่นใด ไม่ได้ ในยามที่มีชีวิตเราหลงไหล มัวเมาและให้ความสำคัญกับตัวเอง เรากับว่าเป็น จักรพรรดิ เป็นเทวดา มีความสำคัญ เหลือประมาณ แต่ครั้นพอตายทอดทิ้งร่าง ความเป็นเราก็หาสำคัญแต่อย่างใดไม่ คนเขาก็เอาเราไปใส่ไฟ เผา ไม่ก็ฝังเสีย แล้วก็กลับไปอาบน้ำ ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นครอบครัวบุตรภรรยาสามีที่ว่ารักแสนรัก นักหนา อย่างมากก็มาส่งเราแค่ป่าช้าหรือเตาเผา แล้วก็จากเราไป แต่ต่อแต่นั้นเราก็จะบ่ายหน้าไปตามยถากรรมแต่เพียงผู้เดียว ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรรออยู่เบื้องหน้าหลังจากละจากโลกนี้ไปแล้ว เราประกันไม่ได้เลยว่า ภพที่เราจะต้องไปเจอไปเกิดหลังจากภพนี้ มันจะเป็นภพในลักษณะใด จะเป็นที่อยู่อาศัยแบบไหนและเราจะมีชีวิตรูปร่างอัตภาพเป็นอย่างไร เพราะเรายังไม่ใช่โสดาบันบุคคล มันประกันภพภูมิไม่ได้ โอกาสที่จะพลาดมีเยอะ คนเป็นอันมาก ที่ประมาทแล้วชั่วเสี้ยววินาทีเดียวเป็นเหตุให้ทำบาปใหญ่ บาปหนักแล้วแก้ไขไม่ได้ เวลาจะผิดมันพุบวับหุนหันทำไปแล้วภายในวินาทีเดียว ต่อแต่นั้นเสียใจไปตลอดชีวิตเลย มีคำ ของบัณฑิต ท่านแต่งไว้บอกว่า หุนหันเพียง วินาทีเดียว แต่ต้องเสียใจไปชั่วชีวิตนะ ลงทุน ให้กับความชั่ว วินาทีเดียว ด้วยความเสียใจตลอดชีวิตที่เหลือ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย กิเลสเป็นสิ่งที่เราประมาทมันไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เพราะงั้นที่ให้เรามานั่งหลับตาเนี่ยเราสู้กับเขาแบบสู้กันยิบตา ไม่ยอมประมาทสู้ยิบตา ไม่มีความว่าจะรอให้พลั้งเผลอให้เขามาแทรก ทำร้ายใจเราทำร้ายจิตเราเนี่ย เหมือนช่วงเวลาชีวิตในกรรมฐานจึงเป็นช่วงเวลาของการที่เราจะ ได้เปรียบ ไม่เสียเปรียบกับกิเลสมีโอกาสที่เราจะ ชนะในวันข้างหน้าหรืออย่างน้อยก็ไม่ถูกเขากลุ่มลุมทำร้ายเราจนกระทั่งสะบักสะบอม ในการพัฒนาชีวิตของเราให้ดีขึ้นดีขึ้น อาจจะต้องอาศัย ความดีหลายรูปแบบ ลำพังวิปัสสนาอย่างเดียว อาจจะไม่เพียงพอนะมันเพียงพอถ้าเราสู้ไม่ถอยจนได้มรรคผลนะ มันก็เพียงพอวิปัสสนาอย่างเดียวเพียงพอแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าการสู้ต่อเนื่องของเรามัน เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมทุกคนมีอาชีพการงานมีครอบครัวเป็นตัวละครตัวใดตัวหนึ่งในโลกต้องกลับไปสู่ความเคลื่อนไหว activity ทำการงานรับผิดชอบ ในที่สุดคุณก็ไม่สามารถเจริญวิปัสสนากุศลได้อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นเมื่อมันไม่ต่อเนื่องมันจึงเป็นยังเป็นที่พึ่งไว้วางใจไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เราก็จะต้องมีความดีแบบอื่นเข้าร่วมด้วย คือการให้ทานเป็นต้น การรักษาศีลเป็นต้น เนี่ยเราก็เลยกลายเป็นความจำเป็นสำหรับเราไป แต่หากคนใดคนหนึ่งในที่นี้บอกเอาละแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะไม่ออกจากห้องกรรมฐานจนกว่าจะบรรลุอันนั้นไม่ต้องให้ทานรักษาศีลหรอก ลุยไปเลยนะ ลุยไปเลยแล้วเขาจะส่งข้าวส่งน้ำเราเอง ทีนี้เรามันไม่ได้อย่างนั้นถ้าฉะนั้นเราก็ต้องหาความดีอื่นๆประกอบสร้างเพิ่มขึ้นในชีวิตด้วย ความจำเป็นของการให้ทานซึ่ง จะเป็นกุศลส่วนหนึ่งที่เราบำเพ็ญเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาชีวิตให้มันเจริญยิ่งขึ้นไม่ตกต่ำในแง่ของการที่เมื่อผลของทานมันให้แล้วท่านทั้งหลายก็เป็นผู้ไม่ขัดสนจนยากไม่อดอยากหิวโหยไม่มีรูปแบบชีวิตที่ทุกข์ทรมานเพราะความอดอยาก เราคงเคยเห็นคนที่นอนอยู่ป้ายรถเมล์ซุกหัวนอนอยู่ ข้างๆทางเดินบ้างอะไรบ้าง โดยไม่มีผ้าห่มผ้าห่มอะไรหนาวนอนตัวขดเยอะแยะไปหมดเลย แล้วเช้าขึ้นมาก็ขอทานต่อ กินอาหารข้างกองขยะ บางคนอาตมาไปเห็นแล้วก็เศร้าใจ เขาไปคุยไอ้ถังขยะใหญ่ๆอ่ะ200เป็นถังแบบถังน้ำมัน200 ลิตร แล้วคนกินอะไรต่ออะไรก็ทิ้งเศษอาหารอะไรก็ทิ้งนะก็เต็มไปหมด คนนี้เขาจะ เดินเตะๆอยู่ตามตลาดแถวนั้นนะเสร็จแล้วก็จะไปที่ ถังขยะนี้ทุกวันจะต้องไปที่นั่น คุยลวงคุยลวงเอามือควานลงไปก็แมงวันพุ่งบินว่อนไปหมด ก็จะเจอไอ้เศษอาหารที่เขากินเหลือทิ้งครึ่งๆกลางๆเนี่ย ล้วงขึ้นมาใส่ปากแมบล้วงขึ้นมาใส่ปากแมบแมงวันก็ พุ่งไปหมดเลย ทั้งขยะทั้งใบนะเหม็น ความเป็นอยู่ของเขาเป็นอย่างนั้น ต้องไปหาเศษเดนเพื่อการเลี้ยงชีพ ถามว่าเพราะเหตุใดคนอย่างนี้จึงต้องมาใช้ชีวิตอย่างนี้ ถามว่าเขาอยากมีเงินทองมากมายเป็นลูกเศรษฐีเกิดในพระราชวังไหมเขาก็อยากจะเป็นอย่างนั้น แต่เขาเป็นไม่ได้เขาจำต้องก้มหน้าใช้ชีวิตอย่างนี้ไปเพราะเป็นผู้ทำกรรมมาอย่างนั้น อันเนื่องมาจากการไม่ให้ทาน เป็นผู้ไม่ยินดีในการให้มาแต่ภพใดๆย่อมเป็นผู้ขัดสน ไม่มีจะเลี้ยงดูตัวเอง ได้รับความทุกข์ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ เนี่ย บางคนถ้าผิดศีลด้วย ไม่เพียงแค่ไม่มีอาหารจะกินไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ไม่มีที่อยู่อาศัยจะซุกหัวนอน แม้นร่างกายก็จะพิการ นะอาตมาเคยไปเห็นที่แถวตลาดบางรัก แขนสองข้างไม่มี คือข้างเนี้ยมันไม่มีเลยละเตียนสนิทเลย ข้างนี้จะมีงอกมานิดนึงประมาณสักโตประมาณ โตกับผมแม่โป้งมือหน่อยเดียวเป็นกิ่งเหมือนกิ่งไม้อะนะ เป็นติ่งห้อยออกมาแล้วปลายติ่งมันมาแยกเป็นสองกิโลอันเนี้ยมันก็ง่ามปู อยู่อย่างเงี้ย แล้วที่ขาสองข้างก็ด้วนด้วย แล้วก็นั่งบนรถเข็น ถึงเวลาก็จะมีคนเข็นมาตั้งไว้แล้วก็มี กะลาขอทาน เขาใช้ ไปขันลูกเล็กๆอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยมั้งเขาก็มาตั้งไว้ คนก็มาหยอดหยอดแมงวันก็ตอมผึ่งแล้วตลาดสดมันจะแฉะเจิงนอง มีกลิ่นเหม็นน้ำเน่าน้ำ ที่สามารถกัดเท้าให้เน่าได้มั้งเขาก็จะนั่งแฉะๆอยู่อย่างนั้นนะ ทั้งวันเช้ายันเย็นอยู่กับชีวิตแบบนั้น อยู่กับความเป็นคนพิการอยู่กับการขอทานเขากิน เนี่ย ถ้าเป็นเรานึกถึงว่าชีวิตเราต้องไปอยู่ในสภาพแบบนั้นมันจะน่าสงสารตัวเองขนาดไหนเนาะ ด้วยเหตุนี้แหละ บุคคลจึงควรยินดีในการให้ ตราบเท่าที่เรายังมีมือที่จะให้ได้ จงให้เถิดถ้ายังมีมือและมีทรัพย์ ที่จะให้ได้ อย่าต้องร้อนใจในภายหลังเมื่อไม่มีมือจะให้แล้ว เกิดเป็นเดรัจฉานหมูหมากาไก่ก็ไม่เป็นมือไม่มีมือที่จะให้ใคร เมื่อท่านทั้งหลายให้เขาเนี่ย ให้ในลักษณะที่จะไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่ตัวเองรู้สึกไม่เดือดร้อนถ้าให้เนี่ยเราไม่ได้เดือดร้อนแต่ถ้าเดือดร้อนไม่ต้องให้ ดังนั้นจึงให้ในปริมาณที่เหมาะสมที่เราพึงมีแล้วไม่เดือดร้อน ให้กับใครๆที่เขาขัดสนกว่าเรา ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพระเสมอไปเนาะ พระก็ได้ไม่พระก็ได้เผอิญเราประจวบเข้ากับเหตุการณ์อะไรล่ะ ใช่ไหม เราประจวบเข้ากับเหตุการณ์เนี่ยเรารู้อยู่ว่าเขาลำบากเดือดร้อนเหลือเกิน แล้วเขาจำเป็นแล้วเขาต้องการความช่วยเหลือเราก็ให้ตามกำลังของเรา หมูหมากาไก่มันหิวโซมา โยนขนมปังให้มันก้อนนึงก็ชื่อว่าให้ เด็กเล็ก วิ่งมาวิ่งไปกำพร้าไม่มีพ่อแม่ให้ขนมกินก็ชื่อว่าให้ เนี่ยเป็นทานทั้งนั้น แล้วมีอานิสงส์มีผลไพบูลย์ พระเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเทน้ำล้างภาชนะลงในบ่อน้ำโสโครก ด้วยหวังว่าเศษอาหารในน้ำล้างภาชนะ จะเป็นประโยชน์กับสัตว์ที่อาศัยอยู่ในบ่อน้ำโสโครกนั้น ตถาคตยังกล่าวการได้บุญอันมีกิริยาที่กระทำอย่างนี้เป็นมูล จะกล่าวไปใหญ่ถึงการให้ในมนุษย์เล่า แม้แต่น้ำล้างจาน ที่ควรจะทิ้งแล้วไม่ได้ประโยชน์เอามาให้ทานก็ได้ เคยได้ยินไหมเอาน้ำล้างจานทำบุญ เนี่ย มันสามารถเอามาทำบุญได้ขอให้ฉลาด ด้วยการเทลงในบ่อน้ำโสโครกแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เขา เศษอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันเป็นประโยชน์กับสัตว์อื่นบุคคลอื่นก็ให้เถอะถ้าเราให้ได้ แล้วถ้าทำกับ ผู้มี สัญชาติสูงคือเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ถือว่าสัญชาติสูงมีอานิสงส์มากกว่าให้กับเดรัจฉาน ในหมู่มนุษย์ด้วยกันให้กับผู้มีศีลก็มีอานิสงส์มากกว่าอีกขึ้นไปเรื่อย ครั้งหนึ่งมันมีพราหมณ์คนหนึ่ง ไปยืนชี้หน้าด่าพุทธเจ้าบอกว่าสมณโคดม ท่านได้เที่ยวเทศบรรยาย แสดงธรรมบอกคนทั้งหลายว่า จงให้ทานกับภิกษุสงฆ์เถิดอย่าให้ทานในนักบวชเหล่าอื่นเลยการให้ทานในภิกษุสงฆ์เท่านั้นมีบุญมากการให้ทานในผู้อื่นไม่มีบุญท่านพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่า พุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ บุคคลกล่าวห้ามการให้ ย่อมมีโทษ3ประการ หนึ่งตัวเองก็ชิบหาย เพราะว่าไปกล่าวห้ามการทำความดีของเขาใช่ไหม สองผู้ที่จะให้เมื่อถูกกล่าวห้ามแล้วก็ชิบหายด้วย เพราะเหตุว่าจะได้ทำกุศลก็เลย ไม่ได้ทำ ไปเบรกความดีของเขา สาม ผู้ให้ ผู้กล่าวห้ามใช่ไหมผู้ให้ข้อที่สามทั้งผู้กล่าวห้ามและผู้ให้ ก็ชิบหายว่างั้นนะ เดี๋ยวผู้ให้ ที่จะมีโอกาสได้ให้ก็ไม่ได้ให้ ผู้กล่าวแต่ว่าผู้กล่าวห้าม ผู้ให้ต่อมาผู้รับ ก็พลอยวิบัติไปด้วยคือแทนที่จะมีโภคทรัพย์ได้ใช้สอยก็แปลว่าไม่ได้ย่อมทำอันตรายสามจำพวกคือ ผู้ห้ามเองหนึ่งผู้ให้หนึ่งและผู้รับหนึ่ง ดูก่อนพราหมณ์ ก็ผู้ใดเทน้ำล้างภาชนะลงในบ่อน้ำโสโครกนี่สูตรเดียวกันนะเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยที่พูดไปซ้ำอีกรอบหนึ่ง ก็แต่ว่าตถาคตกล่าวว่าการให้ในผู้มีศีลต่างหากมีอานิสงส์มากกว่า ไม่กล่าวห้ามการให้หรอกว่าไม่มีบุญให้ใครก็มีบุญทั้งนั้นนะแต่ให้กับผู้มีศีลย่อมมีอานิสงส์มากกว่า ถามว่าผู้มีศีลนี่หมายถึงอย่างไรไม่ได้แปลว่าเครื่องแบบที่แต่ง แต่แปลว่าคนคนนั้นเขามีใจรักษาศีลบริสุทธิ์แม้จะนุ่งห่มผ้าสีผ้าขาวผ้าเหลืองอะไรก็ตามนะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นให้กับสัตว์เดรัจฉานให้อะไรได้บุญหมดแต่ว่าให้กับผู้มีศีลได้บุญมากกว่า ท่านทั้งหลาย บรรดา บุคคล ผู้ที่ กล่าวถึงในครั้งพุทธกาลจำนวนมากอย่างกับจิตตคหบดีนางวิสาขาพระเจ้าพิมพิสาร อนาถบิณฑิกาเศรษฐี คนเหล่านี้มีความเป็นอยู่สุขสบาย ในสถานะอาชีพของตน ก็เพราะว่าคนเหล่านี้ยินดีในการให้ที่เคยให้มาก่อนแล้ว ส่วนผู้ใดแม้ทุกที่ทุกข์ยากขัดสนก็เพราะว่าไม่ยินดีในการให้ ที่สุดแม้แต่ต่อมาปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาแล้วบรรลุเป็นอริยบุคคล เป็นโสดาบันเป็นสกิทาคาเป็นอนาคาแต่ด้วยความที่ไม่เคยให้มาก่อน ยังเป็นโสดาบันที่ประกอบอาชีพขอทาน ขนาดเป็นโสดาบันแล้วนะ คนคนหนึ่งชื่อว่านายสุปปพุทธกุฏิ มีอาชีพขอทานตั้งแต่เล็กอ่อนออกแต่อ่อนแต่ออกมาก็ไปเกิดตระกูลขอทานแล้ว ชีวิตก็ไปเที่ยวขอทานเขาทุกวันทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง เห็นประชาชนนั่งกัน เยอะแยะหมู่วันละหมู่ใหญ่เลย ก็ถ้าเราเข้าไปในหมู่ฝูงชนนี้เราคงได้อาหารมาบ้างไม่มากก็น้อย ว่าแล้วก็เลยถือภาชนะแห่งคนขอทานเดินตรงไปที่บริเวณที่คนนั่งกันเยอะๆพอเข้าไปใกล้ก็อ้าวที่ไหนได้ คนเหล่านี้กำลังนั่งฟังธรรมอยู่ พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรม อิตาสุปปพุทธกุฏิก็คิดว่า ถ้ากระไรเราลองฟังดูบ้างทีหรือ พระจะพูดอะไรให้ฟังบ้างว่าแล้วแกก็นั่งอยู่ท้ายแถว เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจบเท่านั้นเอง คนที่ฟังเนี่ยเขาบอกเยอะมาก เป็นคนใหญ่ๆโตๆในสังคมร่ำรวยมหาเศรษฐีก็หลายคน คนมีบทบาทหน้าที่การงานทางสังคมหลายคนเยอะแยะไปหมดแต่ไม่มีใครบรรลุเลยสักคนเดียว ยกเว้นนายสุปปพุทธกุฏิขอทาน บรรลุโสดาบัน ครั้นได้บรรลุโสดาบันแล้ว ความที่ไม่มีอานิสงส์ ผลบุญที่เคยเป็นผู้ ให้เนี่ยไม่เคยให้ใครไว้ในอดีตชาติ ก็ทำให้แกต้องฟ้ากลาขอทานออกไปเดินขอทานเลี้ยงชีพต่อ เห็นไหมขนาดเป็นโสดาบันก็จะเป็นโสดาบันขอทาน แม้แต่ภิกษุก็แสดงความแตกต่างของความ ได้รับผลแห่งทานแม้นมาดำรงเพศพระแล้วเนี่ย เพราะกฎแห่งกรรมย่อมเที่ยงแท้ในการที่จะให้ผลต่อให้มาดำรงชีพในฐานะที่เป็นสมณะหลุดพ้นจากสถานภาพยศศักดิ์เกียรติอะไร108ก็ปรากฏว่าผลแห่งทานยังตามให้ มีเรื่องกล่าวไว้ในครั้งพุทธกาล มีภิกษุสองรูปเขาเป็นเพื่อนกัน คนหนึ่งเขาตั้งปรารถนา ไม่ใช่ตั้งปรารถนาเขาตั้งเจตนา ถ้าบิณฑบาตมาแล้วตราบใดที่ยังไม่ได้อาหารไม่ได้ให้อาหารในที่บิณฑบาตมาแก่เพื่อนสหธรรมิกจะไม่ฉันก่อน ว่าแล้วพอแกบินมาได้แกก็ไปที่กุฏินี้ไปที่กุฏินั้นแล้วบอกว่าท่านขอรับช่วยสงเคราะห์ผมนำอาหารไปสักหน่อยหนึ่งเอาไปให้เขายังบอกว่าช่วยสงเคราะห์ผมเพื่อให้เกิดบุญ ทำอย่างเงี้ย ตลอดชีวิตเลยจะไม่ฉันก่อนถ้ามันยังไม่ได้ให้ทานถ้าวันไหนไม่ได้ให้ทานจะไม่ฉันก่อน แล้วก็ชวนเพื่อนบอกว่า ท่านจงให้มั่งสิเขาเป็นเพื่อนรักกันมากทีเดียวเพื่อนบอกโอ้ผมไม่มีฉันทะไม่มีวิริยะอยากทำหรอกท่านทำของท่านแต่คนเดียวเถอะ เพื่อนไม่ทำก็ไม่ว่าอะไร คนทั้งสองนี้ใช้ชีวิตอยู่นานตายจากโลกนี้ ก็ไปปฏิสนธิเกิด ในบ้านเศรษฐีคฤหาสน์หลังใหญ่ เกิดในที่เดียวกันด้วยนะ แต่ คนที่ยินดีในการให้ เป็นลูกของเจ้าของบ้าน ส่วนเพื่อนภิกษุที่เขาชวนให้บริจาคให้เนี่ย เกิดเป็นลูกนางทาสในบ้าน เกิดเวลาไล่ๆกัน เขาก็เด็กสองคนมานอนใกล้กัน ไอ้ลูกของเจ้าของบ้านเนี่ยก็นอนเบาะฟูกสวยงามมีของเล่นวิจิตรสวยงาม แม้กระทั่งผ้าอ้อมเสื้อผ้าเด็กๆก็สวยงามวิจิตรหมด ไอ้ลูกนางทาสก็มีผ้าคีริ้วผืนหนึ่งปูให้นอนกระหม่อมกระแหม่มอยู่ใกล้กันนะ ความต่างกัน ภิกษุในศาสนานี้ปรากฏเห็นชัดหลายองค์ บางองค์เนี่ยท่าน จะบิณฑบาตก็ตามท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามที่ท่านไปพำนักอาศัยทางทิศใดก็ตาม สัพพะ ลาภสักการะ ข้าวของคนไปถวายกันรับไม่หวาดไม่ไหวจนต้องหนีอ่ะ ว่างั้นนะบิณฑบาตไปที่ไหนก็ล้นแปะ ไม่ต้องบินเขาก็มาจองใส่หน้ากระไดกุฏินะใส่บาตรใส่บาตร บางองค์ไปบิน ท้ายซอยปลายซอยปากซอยเข้าออกหลายที่แล้ว มีส้มอยู่สองใบขกแขกขกแขกไม่มีอาหารภายในบาตรเห็นไหม แตกต่างกัน ท่านทั้งหลายหากยังไม่นิพพาน หากยังไม่เป็นอริยะ มีโสดาบันขึ้นไป ทานยังจำเป็นสำหรับพวกเรา เป็นที่พึ่งในยามท่องเที่ยวไป ในสังสารวัฏเป็นเสบียงของคนผู้เดินทางไกล ในระหว่างให้ทานไปนั้นก็รักษาศีลไปด้วย กายวาจาใจของเราอย่าทำร้ายคน อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยกายวาจาใจของเราอาตมาไปรู้จักคุณลุงคนหนึ่งแก่ๆคุยกัน เขาบอกท่านผมไม่รักษาศีลหรอก ในชีวิตผมถืออยู่อย่างเดียว กายวาจาอะไรก็ตามที่พูดหรือทำแล้วเขาเดือดร้อนผมไม่ทำแค่นี้พอเราบอกว่านั่นแหละมันศีลละ <laughs> แต่มันแยกมาเป็นข้อๆนะแยกมาเป็นข้อๆแต่ว่าโดยรวมข้อทุกข้อนั้นล้วนแต่เป็นไปเพื่อไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่รังแกเขาไม่ทำร้ายเขา นั่นเอง เมื่อเราจับประเด็นรากเหง้าของศีลได้คือกายและวาจาต้องไม่ประทุษร้ายคน อย่างเงี้ยแล้วข้อรายละเอียดเข้าไปว่าตามหลัง อย่างนี้เราก็จะได้เงื่อนไขหลัก ของการรักษาศีลว่าเจตนารมณ์ของศีลคืออะไร เมื่อเป็นเช่นนี้คนอื่นจะไม่มีความทุกข์เดือดร้อนเพราะเราเป็นเหตุเมื่อเราเป็นผู้ประพฤติ ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนอยู่เนืองนิดจนเป็นนิสัย เราเกิดในภพใดๆก็จะมีชีวิตไม่เดือดร้อน เพราะอานิสงส์ที่เราทำแล้ว กับคนและสัตว์อื่นนั่นแหละ เราจะเป็นผู้เป็นอยู่อย่างร่มเย็นและผาสุก ความเดือดร้อนทุรนทุราย ด้วยเรื่องร้ายๆสาหัสกันจะไม่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา อย่างบางคนนี่ประสบกับเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตเพราะมันเป็นผลกรรมว่าครั้งหนึ่งเราเคยทำร้ายคนไว้ทำให้เราต้องได้รับความเดือดร้อนเราก็เลยต้องรับผลกรรมของเราเอง ทานและศีลจะปกปักรักษาท่าน ในแง่ของการดำเนินชีวิต ให้เป็นไปโดยไม่ทุกข์ยากทรมาน แต่ปัญญาคือวิปัสสนา จะปกปักรักษาท่านในแง่ของความสบายใจเย็นใจไม่ร้อนรุ่มกลุ้มกล้ำงุ่นง่านหงุดหงิดอะไร จิตใจ เหมือนกับคนโรคประสาท108 สีพันอย่างเนี่ยเราตามรู้ไม่ทันมันก็ยิ่งปรุงแต่งตามรู้ไม่ทันมันก็ยิ่งปรุงแต่ง มันเลยเผาเราทั้งกลางวันและกลางคืน เวลาเราไม่นอนหลับแล้วยังไม่ยอมอนุญาตให้เราหลับสบายๆไปแอบเผาเราในเวลาฝันอีกใช่ไหมเวลาฝันก็ไปเผาตื่นขึ้นมาน้ำตาเปียกหมอนเลยอย่างนี้ เพราะงั้น วิปัสสนาจะทำให้เรา ฉลาดพอที่จะไม่ให้ความคิดของเราเผาเรา เห็นไหมงั้นบางคนคนรวยจริงรูปร่างแข็งแรงสวยงามจริงเพราะผลของศีลดีเพราะผลการให้ทานดีได้สองอย่างครบ แต่เป็นคนรวยที่งุ่มง่ามกุ้มงานงุ่นง่านไม่สบายใจจิตใจร้อนรุ่มอยู่เรื่อยอันนี้เพราะขาดวิปัสสนาใช่ไหม เพราะงั้นเงินทองและความสวยงามแห่งกายนี้ป้องกันให้เราพ้นจากความร้อนใจ และทำให้เราเย็นใจไม่ได้ ยกเว้นวิปัสสนาและความฉลาดของสติปัญญา ท่านพึงบำเพ็ญในเรื่องทานศีลและภาวนาวิปัสสนานี้ไว้ให้ยิ่งขึ้นเช่นดังกับบุคคลผู้สะสมรัตนะแก้วแหวนเงินทองให้พอกพูนขึ้นเรื่อยๆพอกพูนขึ้นเรื่อยๆจะมีคุณต่อชีวิตของเรา อันผู้ใดในชีวิตไม่เคยให้อะไรแก่ใครเลยคนนั้นอาภัพที่สุดในโลกเลยนะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือถ้าวันนี้ผ่านไปโดยที่ยังไม่ได้ให้อะไรแก่ใครเนี่ยให้รู้ว่าวันนี้เรา ขาดทุนไปหน่อยแล้วนะ วันต่อมาไม่ให้ใครอีกเลยขาดทุนอีกแล้ว เลย3 วันขึ้นไปนี่อาการชักไม่ค่อยดีแล้ว เอาอย่างนี้แล้วกันนะว่าอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นท่านต้องหาเรื่องให้ อย่างวิปัสสนาเนี่ยท่านสามารถกำหนดรู้ได้เลยเพราะมันมีวัตถุอุปกรณ์การกำหนดรู้อยู่ในตัวแล้วแต่เรื่องทานนี้ต้องขวนขวายวิปัสสนาเนี่ยเรานั่งอยู่กับที่ได้แต่เรื่องทานเนี่ยบางทีเราต้อง ขวนขวายหน่อยไปเดินดูซิว่าพระมาไหมตอนเช้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มาบิณฑบาตผ่านบ้านหรือเปล่าเราต้องขยันไปซื้อกับข้าวกับแกงใส่ถุงไปใส่บาตรใช่ไหมต้องขวนขวายหน่อยเอาเขาชวนไปสถานเด็กกำพร้าเอาต้องนั่งรถไปหน่อยใช่ไหม แล้วก็เราว่างไปเพราะเอาไปหน่อยอย่าว่าโอ้ไม่ว่างจะนั่งเล่นไพ่ อย่างเงี้ยว่างที่เล่นไพ่บอกว่าง อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม อย่างเงี้ยเรื่องของทานนี่ต้องขวนขวายหน่อย เพื่อเป็นที่พึ่งของเราทั้งวันนี้ และวันหน้า ว่าแล้วไปเลี้ยงพระกันเนาะ <laughs> เอา ก็ฝากทุกๆคน เมื่อใดก็ตามที่ ระลึกถึงความดีของกันและกันในการอยู่ร่วมกันในที่นี้ อันนี้ทุกคนพูดถึงความรู้สึกมาหมดแล้วถึงโอกาสพระพูดบ้าง นะฮะเป็นวาระสุดท้ายตลอดระยะเวลา2 คืน 3 วัน ที่เราอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน นี้อาจจะมีบ้างที่พลั้งพลาดเผลอไผลล่วงเกินไปโดยไม่ได้ตั้งใจ นะโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวหากจะพึงมีแล้วไซอาตมาก็ขอขมาอภัย ไว้ณโอกาสบัดนี้ด้วยเนาะ และหากจะมีสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นความดีชวนแก่การระลึกถึงแล้วไซ ทุกครั้งที่ นึกถึง หน้าอาตมาหรือเพื่อนร่วมห้อง เพื่อนร่วมสถานที่ปฏิบัติขึ้นมา ขอให้ท่าน กำหนดรู้รูปนามทันที สิ่งใดสิ่งหนึ่งหากอาตมาจะพึงต้องการการตอบแทน จากโยมทั้งหลายแล้วไซขอให้ท่านระลึกรู้รูปนามเป็นการตอบแทน เข้าใจไหมนะนั่นคือสิ่งที่ปรารถนาที่สุดสุดยอดของความปรารถนา คือทั้งหมดที่มาของการทำงานให้กับศาสนา อดหลับอดนอนเดินทางมากมายตลอดตลอด ก็เพื่อให้คนระลึกรู้รูปนาม เมื่อท่านระลึกรู้แล้วก็สมเจตนารมณ์ที่เราบากบั่นเหน็ดเหนื่อย ตลอดปีตลอดเดือนอย่างนี้ สมแล้วคู่ควรแล้วเป็นการตอบแทนที่ปรารถนาอย่างสูง แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะ สามารถนำพาตัวเอง ให้ พ้นจากการกลุ่มลุมทำร้ายของกิเลสโดยการใช้เราไปทำบาปในลักษณะต่างๆปลอดภัยจากบาปที่จะเกิดขึ้นในชีวิตจนกระทั่งถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกคนเทอญ